สวัสดีนะคะ เพื่อนๆมาดามวันนะคะ วันนี้ทำอาหารนะคะ ดื่มด้วยกันไหมคะวันนี้ แก้เซ็งนะคะ 2019 นะคะโควิดนะคะโควิดนะคะเบื่อนะคะเสียเซ็งนะคะอยู่บ้าน อร่อยมากบรรยากาศดีมากนะคะโนเวย์นะคะ โนเวย์บรรยากาศอากาศดีดีพี่น้องเอ๋ย ทานด้วยกันไหมคะ แกงเห็ดนะคะวันนี้แกงเห็ดนะคะ ดูนะคะ แกงเห็ดนะคะแกงเห็ด ใส่ผักขมนะคะ แกงเห็ดนะคะอร่อยมาก แกงเห็ดใส่หน่อไม้ใส่ผักขมเด้อพี่น้องเอ้ย ดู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  ดูหน้าตาน่าทานไหมคะ ดูหน้าตาน่าทานไหมคะแกงเห็ด แกงเห็ดนะคะแล้วก็อันนี้ต้มจับฉ่ายนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ทำเองกินเองนะคะ ว่างๆแวะได้นะคะมาดามวันอยู่บ้านเด้อ น้องๆ ทำไมมันแข็งอย่างนี้เนาะ ทำไมข้าวมันแข็งอย่างนี้เนาะ โอเคนะคะอย่าลืมติดตามเข้าติดตามมาดามวันนะคะ มาดามวันลั่นลาสารคามเด้อพี่น้อง เข้าได้นะคะ กดเข้าไปใน YouTube นะคะกดเข้าไปใน YouTube กดเข้าไปใน YouTube นะคะ พิมพ์คำว่ามาดาม ภาษาไทยนะคะ WAN นะคะแล้วก็ลั่นลาสารคามภาษาไทยนะคะ in Norway อังกฤษนะคะ มาดามวันลั่นลาสารคาม in Norway ทำกับข้าวนะคะ ทานอย่าลืมทานด้วยกันเด้อ ไม่ได้เห็นหน้าแล้วพาคิดถึง โอ้ยหัวใจ ฉันดอก ชนแก้วไหมคะ ชนแก้วด้วยกันไหมคะ อย่าลืมกดกดกดนะคะ เดี๋ยววันนี้จะบอกหวยนะคะเพื่อนๆ เมื่อคืนฝันได้หวยนะคะ อย่าลืมเข้าไปซื้อลอตเตอรี่ดูนะคะ45นะคะ แล้วก็53นะคะ คือฝันได้แต่ไม่มั่นใจเต็มที่นะคะ แต่มองเห็นประมาณ43แล้วก็3แล้วก็5 53นะ45 53นะคะ สองตัวนี้แหละ อย่าลืมนะคะ ไม่ต้องซื้อเยอะนะพี่น้องเอ๋ย ซื้อพอได้ลุ้นนะคะ ชนนะคะ วันนี้มาดามลั่นลานะ อย่าลืมเข้าติดตามกดกดกดนะคะ YouTube นะคะ ช่อง YouTube ช่องมาดามวัน Channel นะคะ พิมพ์คำว่ากดค้นหานะคะใน YouTube เด้อ พิมพ์เขียนคำว่ามาดามภาษาไทยเด้อ มาดามภาษาไทยค่ะ แล้วก็ WAN นะคะ มาดามวัน ลั่นลาสารคามพิมพ์ภาษาไทยยาวเหยียดเลยนะคะ ตามด้วย in Norway English นะคะ คิดถึงนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายกัน รักนะคะทุกคน